สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาจ่ายตลาดมาตลาดสดค่ะพี่น้อง ตลาดผลไม้อาหาร นี่มา เห็นไหมคะ ถูกไหม ถูกมากๆเลยจ้าพี่น้อง ผักสดผลไม้ เลือกเอาค่ะพี่น้อง อันนี้บ่หลายเด้มาตรงนี้บ่หลายค่ะพี่น้อง นี่เฮาอยู่ข้างนอกนะคะพี่น้อง ยิ่งเข้าไปข้างในยิ่งเยอะ เห็นไหม ถูกไหมคะทุกคน ถูกแฮงถูกแฮง10 เหรียญมะนาว มะนาว บักนาวเขียวบ้านเฮา10 เหรียญค่ะพี่น้อง กองเต็มอะยะอยู่ นี่ พาเพื่อนๆไปเดินดูตลาดนะคะทุกคน ว่าอยากได้หยังซื้อเอาค่ะพี่น้องเลือกเลย เยอะแยะเลย จัดไปได้เลยนะคะทุกคน นี่ พี่น้องสิเอาหลายปานใดว่ามาค่ะพี่น้อง เยอะมาก เห็นไหมคะทุกคน นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะทุกคน หลายบ่พี่น้องหลายบ่พี่น้องว่า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกเอาพี่น้อง นี่ นี่คือตลาดสด ตลาดสดค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลย อยากได้อะไรเลือกเอาเลยค่ะพี่น้อง ของสดๆทั้งนั้น เขาบ่มีไว้ค้างคืนคือบ้านเราเด้พี่น้อง ขายไม่หมดก็โละทิ้งไปเลย พรุ่งนี้คือประมาณตี 2ตี 3นี่ของเขาก็ลงใหม่สดเบิดค่ะพี่น้อง เขาจะไม่เก็บค้างคืนไว้นะคะ เลือกเอาตอนนี้พี่น้อง ขายถูกขายเลขขายว่ากันไป จัดไปจ้ะ นี่ มามามาคือบ้านเฮาบ่พี่น้อง นี่คือตลาดสดนะคะทุกคน พวกตลาดปลา มีหมดทุกอย่างนั่นแหละ เหมือนบ้านเราเลยนะคะทุกคน นี่ มาดู จัดไปเลยค่ะ นี่ มาเลือกตอนนี้มาฝั่งผลไม้นะคะทุกคน ทางนี้ผลไม้เบิดค่ะพี่น้อง เลือกเอาจ้ะ อยากได้ผลไม้อะไรจัดไปคนหลายค่ะพี่น้อง ตอนเวลาจั่งซี้ล่ะ 5-6 โมงแลงนี่คนสิหลาย ของมันขายถูกขายเร่ขายเทขายถิ่มค่ะพี่น้อง มาดูผลไม้บ้านเขานะคะ ที่นี่ตลาดสดฮ่องกงนะคะทุกคน ผู้ใดก็อย่าว่าของฮ่องกงแพง ไม่แพงเลยค่ะ ถูกมากๆ แป๊บน่ะคิดว่ามันถูกกว่าบ้านเราพู้นล่ะ เพราะว่ามันสดด้วยไงคะทุกคน มันพี่น้อง มันอิหยัง มันนกบ่ เลือกเลยค่ะ เลือกเอา เลือกเอา ขายถูก ขายเท ขายเลไปเลย นี่ เห็นไหม คนเยอะเลยค่ะทุกคน มาดูค่ะ ถูกบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ บัดนี้ ทางนั้นแตงโมลูกละ 50 ทางนี้ลูกละ 20 ค่ะพี่น้อง เห็นไหม ต่างกันบ่พี่น้อง มาดูค่ะ บักเขียบ บักเขียบ น้อยหน่าค่ะทุกคน มาดูนะคะ ทุกคน เลือกเอา นี่เห็นไหมคะ บางร้านเขาก็ปิดร้านขายเบิด เขาก็ปิดแล้วค่ะพี่น้อง ที่ยังไม่ปิดก็คือ นี่ จัดไปเลย ดูค่ะทุกคน พี่น้องว่ามันถูกบ่ แปมนี่ว่ามันถูก ของเขา อ่ะ เห็นไหม บลูเบอร์รี่ สองกล่อง 20 เหรียญ เลือกเอาค่ะพี่น้อง จัดไป ตลาดทางนี้มันสิมีอยู่หลายซอย หลายด้านน่ะนะค่ะพี่น้อง เยอะแยะเลย นี่ ผลไม้ ตอนนี้ขาย เห็นป่ะพี่น้อง ข้างล่างนี่ 15 ข้างบน 20 แปมจะเลือกเอาอันข้างบนนะ 20 ก็เหมือนกันนี่พี่น้อง แต่มันสิน้อยสิใหญ่กว่ากันนิดเดียวค่ะพี่น้อง ดูค่ะทุกคน นี่เราซื้อแล้ว เราสั่งแล้ว 20 นะคะทุกคน เราเอาหนึ่งห่อ หนึ่งแพ็ค 20 เหรียญค่ะพี่น้อง ข้างล่างนี่ 15 ข้างบนนั่น 20 มันก็จะมีพวงน้อยพวงใหญ่ค่ะพี่น้อง จัดไปนะคะทุกคน พี่น้องว่ามันถูกบ่ หวานขนาดนี้พี่น้อง หวานแบบนี้บ่ค่อยมักกินค่ะพี่น้อง มันหวานแฮง แต่ลูกสาวกับพ่อนั่นกินอยู่ แปมกับลูกชายก็บ่ค่อยกิน บัก นี่ดูพี่น้อง ฝรั่ง บักสีดา บักสีดาบ้านเฮานะพี่น้อง แบบสมัยเก่าๆ ฝรั่ง ฝรั่งขี้นกบ่ ฝรั่งแบบบักฝรั่ง บักสีดาน้อยนะค่ะพี่น้อง เห็นบ่น่ะ หอมหอมเด้พี่น้อง หอมมากเลย แต่ว่าเขาสิกินสุกค่ะพี่น้องทางนี้ ดูมะม่วงกองหนึ่ง สี่ลูก 15 เหรียญพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่ามันถูกบ่ ถูกมากเลยนะคะทุกคน ถูกมากจริงๆ พาพี่น้องเดินดู ไอ้มะนาวกับพุ้นน่ะ ไปซื้อกองหนึ่ง หกลูก เจ็ดลูก 10 เหรียญค่ะพี่ กระจาดหนึ่งพี่น้อง ซื้อเอาเป็นไดเลมอน บักนาวเขียวบ้านเฮาก็กองละ 10 บาท 10 เหรียญคือกันค่ะพี่น้อง จัดไป อันนี้หมากอะไร เขาเรียกอะไร หมาก เว้าบ่ถูกภาษาไทย นี่ดูค่ะ ตอนเย็นยิ่งถูก นี่ละ เวลานี่ละถูกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ขายก็มืดแล้วก็เล่เบิดแล้วก็ไม่หมดเขาก็เอาทิ้งลงขยะค่ะพี่น้อง ขายถูกขายเท ไอ้หมากอะไรนะ หมากพร้าวเมื่อกี้นี่ 10 เหรียญว่าซั่นพี่น้อง ปกติลูกหนึ่ง 35 นะคะ แต่ว่าแปมถือบ่ไหวค่ะพี่น้อง บ่ได้เอารถมา บ่ได้เอารถมา ถือบ่ไหวดอก เราต้องเอารถมา มันยังซื้อได้หลายพี่น้อง เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย นี่ ดูไปค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ไป ซื้อของได้ครบกะ พี่น้อง ไม่ไหว ซื้อน่ะมันซื้อง่าย แต่เอาเมือแล้วบ่มีผู้กิน เก็บเต็มบ้านเต็มเมือนอยู่พี่น้อง ของก็ดีหลายขนาด อันนี้กองละ 10 เหรียญ แอปเปิลตัวนี้กองละ 15 เหรียญ พี่น้องเอ้ย ถูกว่าซั่น เอาปานใด อยากได้อะไรก็เลือกเอาเลย แปมซื้อส้มน้อย บักส้มเขาเอิ้นหยังล่ะ ซาทินกัด แปมเว้าบ่ถูก หวานๆ